สวัสดีครับวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดจากโตโยต้านั่นก็คือ Toyota Corolla Pickup Truck ปี 2026 ที่กำลังเป็นกระแสแรงในวงการยานยนต์ ด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัยผสมผสานความเป็นรถเก๋งและรถกระบะได้อย่างลงตัว ซึ่งแน่นอนว่าเหมาะมากสำหรับผู้ที่ต้องการความอเนกประสงค์ในชีวิตประจำวัน และความคุ้มค่าในทุกการใช้งาน เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Toyota Corolla Pickup 2026 มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบใหม่ที่มีความกว้าง โดดเด่นด้วยเส้นสายแบบสปอร์ตพร้อมไฟหน้าแบบ LED ที่ให้ความสว่างชัดเจนและดีไซน์โฉบเฉี่ยวในแบบฉบับของรถยุคใหม่ ฝากระโปรงหน้ามีเส้นนูนที่เพิ่มความแข็งแกร่ง สอดรับกับกันชนหน้าทรงสปอร์ตที่มีไฟ Daytime Running Light ในตัวถังของรถดูแข็งแรงแต่มีความลื่นไหล มีล้อแม็กอัลลอยขนาด 17 นิ้วดีไซน์เฉียบเพิ่มความดุดันและมีสีตัวถังให้เลือกหลากหลาย โดยเฉพาะสีแดงที่กำลังเป็นที่นิยม เพราะดูสดใสและทันสมัย ส่วนด้านท้ายของรถก็ไม่แพ้กันด้วยไฟท้ายแบบ LED ที่ออกแบบใหม่ดูเรียบหรูแต่มีมิติพร้อมฝาท้ายเปิดง่ายรองรับการขนของได้หลากหลายรูปแบบ พื้นกระบะถูกออกแบบให้มีความแข็งแรงพิเศษ ทนต่อการกระแทกและการใช้งานหนัก เหมาะกับทั้งงานบรรทุกและใช้งานส่วนตัว มาถึงเรื่องของสมรรถนะ Toyota Corolla Pickup 2026 ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.0 ลิตร Dual VVTi ให้กำลังสูงสุดประมาณ 170 แรงม้าส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ CVT รุ่นใหม่ที่เปลี่ยนเกียร์ได้นุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน รองรับการขับขี่ในเมืองและทางไกลได้ดี ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบแหนบซ้อนที่ออกแบบมาใหม่เพื่อให้รองรับน้ำหนักได้ดีขึ้น และให้การทรงตัวที่มั่นคงมากกว่าเดิม ไม่เพียงเท่านั้นระบบความปลอดภัยยังจัดเต็มด้วย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การขับขี่และถอยจอดเป็นเรื่องง่ายยิ่งขึ้น ถือเป็นจุดเด่นที่ทำให้รถรุ่นนี้เหนือกว่ารถกระบะทั่วไปในระดับเดียวกัน ในส่วนของภายในห้องโดยสาร Toyota Corolla Pickup 2026 ออกแบบมาให้ทันสมัยและหรูหรากว่าที่หลายคนคาดไว้ คอนโซลหน้าถูกจัดวางอย่างมีระเบียบ ใช้งานง่ายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมระบบควบคุมเครื่องเสียงและจอแสดงผลกลางแบบสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งหุ้มหนังสังเคราะห์คุณภาพดี มีทั้งรุ่นเบาะธรรมดาและเบาะปรับไฟฟ้าสำหรับรุ่นท็อป พื้นที่ภายในกว้างขวางนั่งสบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร และยังมีช่องเสียบ USB และที่วางแก้วน้ำห่อลายจุดเหมาะกับการเดินทางระยะไกล สุดท้ายคือเรื่องของราคา Toyota Corolla Pickup 2026 มีให้เลือกหลากหลายรุ่น โดยราคาเริ่มต้นในประเทศไทยจะอยู่ที่ประมาณ 749,000 บาทสำหรับรุ่นมาตรฐานและอาจสูงถึงประมาณ 929,000 บาทสำหรับรุ่นท็อปที่มีอุปกรณ์ครบครัน ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ทั้งเรื่องดีไซน์เทคโนโลยี สมรรถนะและความปลอดภัย สรุปแล้ว Toyota Corolla Pickup Truck 2026 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับใครที่มองหารถกระบะที่สามารถใช้งานได้หลากหลาย ทั้งในเมืองและนอกเมืองใช้งานส่วนตัวก็ได้ใช้งาน